ซีเซียม137คืออะไร แล้วน่ากลัวไหม เอ็มตัวแทนหมู่บ้านมาพูดถึงซีเซียมแบบ สองมุมจะสองมุมยังไงวะ พูดถึงคนที่จะมาจัดการแบบสองมุมดีกว่า ก็เป็นกระแสถึง ซีเซียมที่มันค่อนข้างจะเป็นอันตรายเนาะที่ผมเลือกจะมาพูดอะเพราะว่าเราเองอะเป็นบุคคลทั่วไปไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญต่างๆนานาที่แบบเป็นหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบอะเราไม่รู้ข้อมูลที่ถูกต้องเป๊ะๆอยู่แล้วถูกปะต้องไปฟังพวกนักวิชาการอะไรนู่นนั่นนี่แต่ทีเนี้ย หมู่บ้านเราอะ หมายถึงทุกคนนั่นแหละทุกคนก็ค่อนข้างกังวลกับข่าวนี้ใช่ไหมเพราะว่ากระแสมันก็ออกมาว่าเป็นวัตถุที่มีสารกัมมันตภาพรังสีหาเหวอะไรนี่แหละซึ่งมันก็สามารถ ฆ่าคนตายได้ทำให้คนโดดที่สัมผัสเนี่ยตายได้แล้วก็มีข่าวออกมาว่าเฮ้ยแม่งรัศมีมันจะกว้างไกลไปเป็นพันกิโลเมตรอ่ะก็ทั้งประเทศหรือเปล่า ยาวไกลไปถึงไหนต่อไหน และสัมผัสตายไหม เอาง่ายๆนะครับเขาบอกว่ามันจะมีผลภายใน 5-6 ปีข้างหน้าคนที่ได้รับสารไปในปริมาณที่มากหรือน้อยคนที่ได้รับที่น่ากังวลที่สุดก็คือคนที่สัมผัสใกล้ชิดเลยใช่ไหม อันเนี้ยยังไงก็อันตรายแล้วถ้าเกิดพวกเราอ่ะหายใจเข้าไปอ่ะไม่รู้ตัว แล้วอยู่ 5-6 ปีกูเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยใครรับผิดชอบวะ พูดถึงคนที่รับผิดชอบ ใครล่ะครับหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบ แต่สิ่งที่เห็นที่ออกมารับผิดชอบคือ ภาพที่เราเห็นในโซเชียลต่างๆคืออะไรอะ ให้ถามนักข่าวเขาบอกว่าพอนักข่าวสอบถามว่าจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไงจะทำอันนั้นอันนู้นอย่างนี้อันไหนอันนั้นยังไงไอ้หน่วยงานที่รับผิดชอบคือบอกว่าอ่ะคุณช่วยผมหน่อยสิครับคุณมีข้อมูลคุณเก่งกว่าผมอ้าวไอ้เหี้ย มึงเป็นถึงคนที่รับผิดชอบประเทศอะอะไรอย่างเงี้ย ทำนิ่งชิลกันมากเลยแล้วก็มีภาพที่เอาผ้าคลุมไปคลุมโรงงานที่มี คาดว่ามี สารซีเซียม137เหี้ย วัตถุที่มีสารกัมมันตภาพรังสีมึงเอาผ้าคลุมแบบเหมือนคลุมรถสิบล้อเหมือนคลุมฝุ่นที่แบบ ฝุ่นทรายที่มันจะคุ้งขึ้นมามันจะคัดยังไงวะ เอาอะไรคิดว่ายัดเข้แล้วก็ดูเขาชิวกันนะ มันดูแบบเป็นสารอันตรายที่แบบสามารถทำให้คนมองเท่งได้เลยแต่ดูเขาชิวกันเขาไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหรอ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันมีวัตถุประเภทนี้ หลุดออกมาได้ยังไงใช่ไหมทำไมไม่มีคำเตือนหลายหลายภาคเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันมีไอตัวสัญลักษณ์เตือนที่เป็นรูปเหมือนใบพัดไหมแต่คนไทยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้อะไรเงี้ยเนาะเอามาติดเป็นเสื้อเป็นอะไรกันโลโก้นั้นก็ทำบันเทิงกันไป อันนี้ก็เกี่ยวอันนี้ก็ผิดที่เราด้วยที่เราไม่มีความรู้ตรงนั้น และไอสารนี้ที่มันออกมาได้เนี่ยบางทีเขาบอกว่านะมันก็มีคนพวกเอาขายของเก่าเนี่ยไม่รู้ว่าอันนี้เป็นอะไรแล้วก็เอาไปขายที่โรงเขาเรียกว่าเหมือนกับรีไซเคิล ขยะ พวกขายเหล็กอะขายเศษเหล็กอะไรประมาณนั้นแล้วมันก็เป็นวัตถุที่ใหญ่มากใช่ป่ะมันก็น่าจะได้ราคาอ้าวชิบหายบันเทิงมันเคยมีที่ประเทศสเปนนะมันมีวัตถุอะไรพวกเนี้ยประเทศอะไรผมจำไม่ค่อยได้แหละมันมีวัตถุที่มีสารกัมมันตภาพรังสีนะ แล้วมันก็ฆ่าคนได้ตั้งหลายคนด้วยนะแต่คือการจัดการเขาที่ต่างประเทศอ่ะพอเขา รู้ว่ามีสารตรงนี้เมื่อไหร่นะแบบผิดพลาดนะเขาบล็อกพื้นที่ใกล้เคียงเลยนะแล้วก็ตรวจสอบว่าเอ้ยมีสารหลุดไปตรงไหนอะไรยังไงบ้างมันจะมีเครื่องมือตรวจสอบอะว่าเอ้ยหลุดไปตรงไหนบ้างแล้วก็หาวิธีป้องกันให้ได้อย่างเต็มที่โดยเร็วที่สุดแต่นี่ของเราคืออะไร เป็นเดือนแล้วไอ้เหี้ย ยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย ก็ยังชิลกันอยู่แล้วก็ออกมาพูดสวนกันว่ามันไม่มีอะไรไอ้ฝั่งนึงก็บอกอย่างนั้นอย่างนี้ดูง่ายแต่พวกนักวิชาการที่เขามีความรู้เขาบอกว่ามันอันตรายนะมันควรจะรีบจัดการให้เร็วที่สุดว่าเฮ้ยสารเนี่ยมันหลุดไปตรงไหนบ้างและใครไปอยู่ใกล้ชิดสัมผัสบ้าง แต่หลากหลายข่าวตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยข่าวจริงอันไหนข่าวปลอม บางที่ก็บอกว่าอยู่ในโรงหลอมหลอมไปแล้วอ้าวไอ้เหี้ยหลอมไปแล้วแล้วสารมันที่มันปล่อยควันออกมามันลอยขึ้นไปในอากาศเอาตอนนี้กูสูบเข้าไปหรือยังก็ไม่รู้ ก็ต้องดูแลสุขภาพนะแล้วเขาบอกว่าคนที่สัมผัสใกล้ชิดเนี่ยถ้ามีอาการจริงๆเนี่ยมันก็จะมียารักษาโดยเฉียบพลันเหมือนกันไอ้กัมมันตภาพรังสีอันนี้มันไม่แรงมากเท่าไหร่แต่ก็ส่งผลไม่ดีต่อร่างกายเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครมีอาการอะไรแปลกๆก็รีบไปปรึกษาแพทย์แล้วกันผมก็ไม่รู้ว่าอาการมันจะเป็นยังไงเหมือนกันนะเพราะว่าข้อมูลเอง ก็ยากด้วยแล้วก็ผมเองก็วิเคราะห์ตามที่เรามาคุยกันเป็นแบบตัวแทนหมู่บ้านนะเนาะมันก็ต้องคุยกันง่ายๆไว้ก่อนเผื่อใครมีข้อมูลมาบอกกันนะ